ว่าป่วยอะดอลลี่
กำลังจะขึ้น
ไม่รู้
ป่วยเหรอทำไมป่วย
Happy birthday to you
อ้อนหน่อยขออ้อนได้
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เดี๋ยวกลับไป
ไหม
Happy birthday นะ เอาแต่
จะ
แหละ
จะลาจุ๊บเราเหรอ
มันเข้าหูฟังอีหลอด
อ้าว
อ๋อรู้อยู่
เอาเป็นว่า ขอให้เพื่อน
ทำไมมันไม่เข้าลำโพงหู
ไป
มันไปเสียบของใครหรือเปล่าพี่ฟ้าลองเข้าตั้งค่าก่อนตอนเนี้ย
ฟัง แป๊บนึงนะ
ตั้งค่าไม่เป็นเหรอ
อ๋อ
แรงมาก
เอาแล้วปุ่มลำโพงไปไหนอะมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรเราลองวางแล้วนะดอลลี่
แรงมาก
เดี๋ยวเจอกันนะ
โอเคเดินทางปลอดภัย เจอกันนะ โอเค
บ๊ายบาย
กดออกด้วย รู้แล้ว พี่ฟ้าไปแล้วพี่ฟ้ามาแป๊บเดียวทุกคน เพราะว่าพี่ฟ้าต้องรีบกลับมาแล้วพี่ฟ้าเหมือนจะไม่สบาย เอาแล้ว มันจะไม่คอมเมนต์แล้วช่วงนี้ สุขสันต์วันเกิดค่ะขอบคุณนะคะทุกคน ที่มาอวยพรวันเกิดดอลลี่ น้ำไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะมันมองไม่เห็นเลย ได้ยินเสียงพี่ปายด้วยพี่ปายแอบดูเหรอ ทำไมอะอยากเห็นหน้าหนูเหรอ ไม่ใช่ เขาไม่ได้อยากเห็นหน้าเราแรงมาก แต่มันมีสองอันเนี้ย มันไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ ต้องลงเหรอมันไม่เห็นอะ มันทำไงให้มันเห็นน่ะพี่ปาย